Oga คะ เราไปร้านของเล่นเราไปดูเฉยๆ ไม่ซื้อได้ไหมคะ ดูเฉยๆเนาะ ไม่ซื้อ ไปเล่นเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องซื้อหรอก แล้วเอาเงินที่ไหนซื้อ เอาเงินที่ไหนซื้ออ่ะ มีเงินเหรอ มีเปล่า หืม วันก่อนก็เพิ่งซื้อไปเองนะ ใช่เปล่า หืม เอาเงินไหนซื้อล่ะ เอาเงินที่ไหนซื้อ ต้ามีเงินเปล่า
แม่ แม่ แม่
ไม่ใช่ก็นี่เงินแม่ไง เอาอันนี้ซื้อเหรอ เอาอันไหนซื้อ มีเงินซื้อแล้วเหรอ มีเงินซื้อยัง หืม แล้วใช้เงินพี่ชายได้ไหม เอาเงินพี่ชายได้ไหมคะ
แม่ แม่ แม่
แม่เงินแม่เหรอ ไม่ดีหรอกมั้ง